One, two, three, come on!
Come on, come on.
เรือนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีวันจันทร์อาทิตย์ใหม่จิตใจเบิกบานสู้งานสู้การกันต่อไปจ้า ทักทายหลังหวยออกเป็นจะใดบ้างคะถูกหวยรวยเบอร์กันหรือเปล่า ส่วนทางนี้ก็เหมือนเดิมล่ะค่ะ งานเงินถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ได้หรอกนะคะดวงชะตาวาสนาไม่มีโชคมีลาภกับ เงินที่จะล่องลอยมานะคะสู้กันต่อไปนะคะเดือนนี้ออกสามครั้งเลยทีเดียวก็ว่ากันไปนะคะ การลงทุนก็ย่อมมีความเสี่ยงเป็นธรรมดาถ้าไม่เสี่ยง ก็ไม่ใช่เราใช่ไหมคะ เอา เงินที่เทวดาจะประทานมาก็รอกันต่อไปค่ะทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วนะคะกำลังหาอะไรกินช่วงเที่ยง ข้าวเหนียวดำโตโต้นึ่งไว้เหลือปั้นสองกำปั้นหนึ่งโตโต้ก็เลยไปต้มใส่น้ำตาลใส่กะทินี่แหละค่ะอาหารเที่ยงวันนี้นะคะ ดอกไม้ก็อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะดอกทานตะวันอะไรก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่เหี่ยวเลยก็ถือว่าดอกไม้เมืองหนาวนี่ร้านขายดอกไม้เขาก็ใส่ น้ำยงน้ำยาดีเหมือนกันนะคะนี่ก็ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว จนป่านนี้ก็หลายวันแล้วค่ะอีกสักสามวันก็น่าจะเก็บออกได้นะคะสมกับซื้อแพงนิดนึงเราก็ตั้งนานหน่อยนึงล่ะครับเผื่อแขกไปไทยมา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วนะคะจะไปทำอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนพ่อใหญ่ <coughs> รู้จักกันที่เมืองนี้แหละค่ะแกก็รู้จักกับผู้หญิงคนนี้นานแล้วนะคะแปด ผู้หญิงคนนี้ก็อายุแปดสิบกว่าได้แล้วเขาก็อยู่คนเดียวนะคะไม่มีลูกเต้าแล้วทีนี้ บ้านของแกแกอยากจะทาสีบ้านใหม่ รีโนเวทบ้านใหม่นิดหนึ่งนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายโตโต้ก็เลยจะต้องไปช่วยเขา เขาอยากให้ไปช่วยแพ็คของยกของหนักๆย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้ช่วยหน่อยนึง แต่แฟนก็ไปด้วยพ่อใหญ่ก็ไปด้วยล่ะค่ะ แต่พ่อใหญ่จะทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่เขาก็ บอกว่าเขาจะจ้างโตโต้นั่นแหละค่ะสักสามชั่วโมง ก็ได้ห้าได้สิบเราก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเจอกันเรื่อยบางครั้งก็ก็มาดื่มกาแฟที่นี่บ้าง บางครั้งเราก็ไปดื่ม กับเขาบ้าง แต่พ่อใหญ่บอกอยู่ค่ะว่าเขาคงจะให้เธอห้าสิบหกสิบนั่นแหละ แต่ก็ดีอยู่ค่ะได้เสริมเติมกันไปนี่แหละค่ะเรามา อยู่เมืองนอกเมืองนา เรามาหากินอยู่แดนไกลมาใส่แฟนอาศัยสามีแต่เราก็ต้องอย่าทิ้งโอกาสนะคะ อย่าเย่ออย่าหยิ่งค่ะ ค่อยเรียนรู้ไปพอได้ภาษาปุ๊บ ได้ใบตัวนู้นตัวนี้สำเร็จตรงนี้ตรงนั้นแล้วเราก็หาโอกาสที่จะได้ทำงานนะคะ งานคือเงินล่ะค่ะ โตโต้เองก็ไม่ได้เกี่ยงนะคะ ไม่ได้ติด ติดว่าตัวเองทำนู่นทำนี่มาจากทางเมืองไทย ฉันเป็นหัวหน้างานมา ฉันเป็นไอ้นู่นไอ้นี่มาเรายกหัวโขนทางเมืองไทยออก พอเรามาอยู่เมืองนอกกับสามีเราก็สบาย เราอย่าทิ้งโอกาส งานโรงงานโตโต้ก็ไปทำมาเป็นปีๆนะคะ ที่นี่นะคะทำแข่งกับฝรั่งมังค่าแข่งกับพวกต่างด้าวเหมือนกันนะคะ งานโรงงานงานบริษัทส่วนมากก็ คนโปแลนด์ คนสเปน คน ยุโรปโซนที่ประเทศที่ไม่ค่อยรวยมากราคาเขาก็ข้ามมาทำฝั่งนี้ เพราะว่าเขาก็สามารถ เขาก็ยังอยู่ในยุโรปอยู่เขาก็ไปมาได้นะคะเขาก็มาทำกับพวกเราโตโต้ก็ทำมีคนไทยมีคนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์คนเอเชียเราก็เหมือน พม่าเขมรอะไรคัมพูเดียมาทำงานฝั่งทางกรุงเทพทางบ้านเรานั่นแหละค่ะ เราก็อย่าทิ้งโอกาสค่อยๆเรียนรู้ไปอยากทำงานดีๆเราก็เอาวุธเอาปริญญาอะไรบ้านเรามาต่อภาษีภาษาบ้านเขาปีสองปีถ้าอยากทำงานสายงานที่ตัวเองเคยเรียนมาจากทางเมืองไทยนะคะแต่ถ้าเราไม่มาเรียนมาเพิ่มภาษาเราก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็เน้นใช้ภาษาดัตช์นะคะสำหรับเนเธอร์แลนด์ เรามาประเทศเขาเราก็ต้องมาเรียนรู้ภาษาบ้านเขาสังคมบ้านเขาก่อน บางคนก็จบแพทย์จบหมอหรือว่าจบพยาบาลมาเขาก็มาต่อปีสองปีก็ ฝึกงานทำอะไรกับเขาได้เลยสำหรับฝั่งทางนี้นะคะ แล้วงานทำความสะอาดโตโต้ก็ทำนะคะแต่ก่อนมาใหม่ๆเห็นพี่เห็นเพื่อนหลากหลายคนปั่นจักรยานช่วงเช้านะคะตีสี่ตีห้าก็เริ่มออกกันไปแล้วไปห้างนู้นห้างนี้โรงพยาบาลไปคลินิกไป แถวนี้ล่ะค่ะเยอะเลยคนไทยช่วงเช้าจะเห็นสาวๆปั่นจักรยานไปทำความสะอาดกันที่ละชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่ากันไปก่อนที่บริษัทเขาจะเปิดห้างร้านจะเปิดบางครั้งเขาเปิดเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าถ้าเป็นวัน อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไปนะคะถ้าเป็นวันจันทร์ส่วนมากก็จะเปิดเที่ยงบ่ายโมงนะคะโตโต้เองก็เคยไปนะคะทำงานทำความสะอาดโรงแรมก็ทำ วันละ สามสี่ ชั่วโมงก็ไปค่ะก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้ทำอยู่ สามสี่ วัน นะคะนั่นก็ทำจนหมด contract เลยทีเดียวเพราะว่า contract สัญญางานที่นี่บางครั้งส่วนมากยิ่งช่วงนี้ก็เป็นสัญญาสั้นนะคะสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งปีครึ่งก็ว่ากันไปถ้าเราทำงานดี เราก็จะหมดสัญญาหมดแล้วเขาก็จะต่อให้ใหม่ผู้จัดการเห็นเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานเห็นเราทำงานดีบางครั้ง แรกๆเราก็ผ่านสำนักงานจัดหางานก่อนก็จะมีบริษัทนะครับยื่นใบสมัครผ่านอินเทอร์เน็ตไปก่อนเพราะว่าจะมีบริษัทเล็กๆน้อยๆสำนักงานจัดหางานเขาก็กินหัวคิวกับเรานี่แหละค่ะสมมุติทำงานชั่วโมงละสิบห้ายูโรเขาก็จะให้เราสิบสาม สิบสี่ก็ว่ากันไปแต่เราต้องผ่านเขาเขาจะพาเราไปส่งพาเราไป test งานก่อนนะคะมันก็จะเป็น step แบบนี้ เราค่อยเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปอย่าทิ้งโอกาสนะคะอย่างโตโต้เอง ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานประจำเพราะว่าสามีเกษียณคือส่วนหนึ่งนะคะเราต้องให้เวลากับเขาด้วยพากินพาเที่ยวดูแลกันไปสองตายาย แล้วก็วันไหนลูกค้าประจำโตโต้มาแต่ก่อนโตโต้ก็นวดนะคะ นวดที่เมืองนี้ด้วยแล้วก็เคยนวดอยู่ทางเมืองไทยมาเราเรียนมานะคะเรียนนวดไทยนวดออยมา ทีนี้มีลูกค้าประจำสามคนสี่คนต่ออาทิตย์โตโต้ก็ทำนะคะมีโซนทางหนึ่งทำที่บ้านนะคะแต่พ่อใหญ่ก็ให้ทำแค่ลูกค้าประจำนะคะแล้วก็ จังหวะจะคนใครจ้างไปทำอะไรเราก็ไปนะคะธรรมดาจะมี เดือนละสองครั้งเพื่อนของพ่อใหญ่เกษียณราชการเหมือนกันนะคะอายุมากแล้วแกก็อยู่บ้านเป็นหลังโตโต้ก็ปั่นจักรยานออกไปสองสามกิโลเมตรได้นะคะไปทำความสะอาดสองชั่วโมงบ้างสามชั่วโมงบ้างเขาก็จ่ายมาก็ไม่ได้คงที่นะคะเขาให้เท่าไหร่เราก็เอาแต่เขาก็ ให้พอสมควรอยู่ค่ะสมมติว่าบริษัททำความสะอาดจ้างเราสิบสี่ สิบห้ายูโรต่อชั่วโมง เขาก็จะให้เรายี่สิบก็ว่ากันไปในฐานะเป็นเพื่อนกันแต่ช่วงบ่ายนี้แกก็จะให้ห้าสิบหกสิบก็แล้วแต่แกนะครับเพื่อนพ่อใหญ่อายุแปดสิบกว่าผู้หญิงคนนี้บ่ายสามนู่นแหละค่ะถึงจะไปเขาว่าจะจ้างสักสองสามชั่วโมงเราดูก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนแต่โตโต้ก็บอกพ่อใหญ่ว่าไม่ต้องคิดมากบอกเขานะ เพื่อนเธอนะเขาจ้างก็จ้างไม่จ้างก็ไม่เป็นไรเราก็อยากไปช่วยเขาด้วยเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวนะคะการที่อยู่คนเดียวไม่มีลูกมีเต้าของผู้หญิงฝรั่งของเมืองฝรั่งบางครั้งก็ เหงาเหมือนกันนะคะถึงจะมีบ้านคนแก่รองรับบ้านคนชรารองรับก็จริงนะคะแต่บางครั้งเขาก็อยากจะใช้ลูกใช้หลานเหมือนกันอย่างโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ไม่มีลูกด้วยกันไม่ได้รับเด็กรับอะไรมาเลี้ยงเห็นเพื่อนหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่รับมาเลี้ยงแต่เราก็คิดว่า ลูกหลานเราทางเมืองไทยแล้วกันแล้ววันข้างหน้าแก่มาไม่รู้เราจะอยู่ไทยหรืออยู่เทศเราก็บอกตัวเองยังไม่ได้กับอนาคตนะคะ เราก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอเราคำนึงอนาคตมากมันก็ เปล่าประโยชน์นะคะยุคนี้สมัยนี้เงินเท่านั้นถ้าเรามีเงินเก็บเงินอะไรคนดูแลเราค่อยจ้างค่อยว่ากันไปนะคะแบ่งสรรปันส่วนถึงวันนั้นมาก็เป็นยังไงก็เป็นกันสำหรับชีวิตนะคะ สองตายายก็ช่วงนี้ก็ รออาทิตย์นู้นอาทิตย์นี้เดี๋ยวออกเที่ยวกันไปช่วงอากาศดีๆนะคะอีกหน่อยเดือนสองเดือนก็กลับมาหนาวอีกแล้วก็หนาวครึ่งค่อนปีไปเลยทีนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับเวียนกันไป แต่ช่วงไปเมืองไทยปีนี้ก็ว่าจะไปกันสักสามเดือนแต่ก็ให้แฟนตัดสินใจทุกอย่างให้เขาเป็นคนประเมินเราเองว่าวันข้างหน้าเราสร้างบ้านที่ไทยไหมหรือว่าเราจะไปอยู่ไทยหรือเปล่าความคิดเราบางอย่างมันก็ง่ายแต่ทุกวันนี้อะไรมันก็เงินเงินเงินนะคะ ก็ให้เวลาเขาให้เวลาตัวเองด้วยนะคะเราไม่ตัดสินใจโตโต้จะไม่ตัดสินใจอะไรแทนแฟนทุกวันนี้นะคะแต่ปรึกษากันปรึกษาเขาให้เกียรติเราก็ให้ เราคิดเราออกความคิดเห็นเขาก็ออกมาเราก็แชร์ไอเดียกันไปลองผิดลองถูกกันไป นะคะแต่ใจจริงก็อยากไปอยู่ใกล้พ่อแม่นะคะพ่อแม่ก็นับวันแก่อย่างพ่อแม่โตโต้เองก็เจ็ดสิบกว่ากันทั้งสองคนนะคะเราก็อยากจะทยอยไปอยู่ใกล้ท่านบ้างอันไหนพอดูแลกันบ้างแต่ตอนนี้ก็พี่สาวดูแลน้องชายก็อยู่ใกล้นะคะคนอยู่ใกล้ก็ดูแลกันไปคนละอย่างเราอยู่ไกลเราก็ส่งเงินส่งทองเราก็ดูแลจุนเจือกันการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่พี่น้องทุกวันนี้มันก็ทำได้หลายอย่างนะคะเงินทองด้วยส่งเงินไปจุนเจือมันก็อีกอย่างหนึ่งคนอยู่ใกล้ก็ดูแลช่วยทำงานช่วยทำมาหากินรอบๆทำอาหารให้กินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราก็ส่งใจไปทุกวันนี้การติดต่อสื่อสารกันมันก็ถือว่า ง่ายกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนจะโทรหากันจะอะไรที่มันยากนะคะส่งจดหมายเขียนโทรเลขนะคะสมัยนี้เปิดกล้องให้กันเห็นทุกวันก็ได้เหมือนอยู่ใกล้กันจะไกลสุดขอบฟ้า ก็เช่นกันนะคะวันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีนะคะแต่ยี่สิบองศาอยู่แต่เที่ยวลมเที่ยวแดดเที่ยวครึ้มแต่ตอนนี้ฝนปล่อยๆนิดๆนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับฝั่งทางยุโรปยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ